สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดถ้ำลำไยเนาะวัดของพระอาจารย์สายเขมรเนาะอ่ามื้อนี้เราก็มาตามตัวเลขแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะมี FC คอมเมนต์เข้ามาหลายเนาะบอกว่าให้มาตามตัวเลขแนวทางที่ไม่มาด้วยกันให้แน่เนาะมื้อนี้สาวลาวก็ได้มาตามตัวเลขแนวทางให้แล้วเนาะเลขที่ไม่มาด้วยกัน ว่าสิได้เป็นตัวใดสิเป็นจังใดเนาะเฮาก็ไปตามไปเบิ่งนำกันเลยเนาะประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะเอา FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวได้หาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆเนาะอ่ามาฝากมาต้น FC ทางช่องเฮาเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากลับไปตามตัวเลขแนวทางไปกับนมัสการพระอาจารย์นำกันเลยเนาะ
ครับ
กราบนมัสการปู
กราบนมัสการค่ะ
อ้าวอ้าวสบาบ่าวกุ้งสาวลาวว่าจั่งใด
ครับ
โดย
พา FC เหรอครับ มาตามเลขที่บ่มานำกันครับ ขอมาหลายหลายครับ
แมน FC คอมเมนต์มาหลายให้มาตามเนาะตัวเลขแนวทางที่ไม่มาด้วยกันของพระอาจารย์สายเขมรเนาะ
อืม เฮ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดได้จักครึ่งหนึ่งนี่ล่ะ
โน
อีกครึ่งหนึ่งจงไว้เท่ากันครับมันออก
โอ้ย
คือว่าจังซั่น
จ้างค่ะเนาะ
ครับมันลอยขึ้นนะ
ค่ะ
ครับมันลอยคันมันบ่ลอยก็ดีคันมันลอยก็อันตรายเราก็อย่าไปเชื่อมันหลายเด้อย่า
ค่ะ
ครับ
ไปเชื่อคักหลายเออ คือบางหนึ่งก็ว่ามันดับ ดับอยู่อยู่ดอกก็ดูเป็นบางตัว
ค่ะ
ก็อยู่เป็นบางตัวอืมคันว่าดับตัวหนึ่งก็อยู่ในช่องตารางก็ยังมีก็ได้ลงไว้ให้อยู่คือเก่า
ค่ะ
สองสี่ก็ลงไว้อยู่ดับอยู่ก็อยู่แต่ว่าเอาลงให้คือเก่า
ครับ
โดย
เพราะว่ามันมันมันอยู่ในช่องตารางเรา
ครับ
แต่ว่าอยู่ในนี่เฮ็ดดับไว้หั่นก็อยู่ในช่องตารางเราก็มีคือกัน แต่เราก็เอากันตายไปพร้อมในช่องตารางนะ
อืม ครับ
ค่ะ
มันก็บ่ดับขาดตลอดไปเด้
ค่ะ เอาพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปอย่าเลื่อนผ่านเบิ่งให้จบสิได้เข้าใจ
อ่า อ่า เบิ่งซะก่อน
ครับ
เบิ่งให้มันเข้าใจ อย่าแล่นไปเบิ่งแต่เลขบัตรอยู่ท้ายปั๊บโลดว้ายไปซื้อน่ะผิดอีกดีว่านี่
ค่ะ เออ
ครับ
ปู่ยังเคยบอกอยู่ เบิ่งให้มันจบ เบิ่งให้มันเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
อืมใครสิว่าจั่งใดก็ช่างใครสิว่าอิหยังมาก็ช่าง ปู่เคยบอกว่าปู่เขมรผู้ใดเข้ามาหา ทุกข์น่ะมันอยู่ในหูปู่ว่าน่ะ ความลำบากมันอยู่ปากอ่าแผ่หยังแผ่เมตตาสัพเพสัตตาแผ่ให้กัน อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นี่เรียกว่ามนุษย์หูหนังตาเนื้อหูจริงกินข้าวปากเป็นเว้าพื้นกันนี่ล่ะเพิ่นว่าเบียดเบียนกันอย่าไปหาเบียดเบียนกันเด้อ
ครับ
อ่าอย่าไปเบียดเบียนกัน
โดยปู
ผู้ใดเว้าหยังมากก็เออเอาที่เธอสบายใจเพิ่นว่าว่าซั่นโลด
ครับผม
เอาที่
คือเราอ่า เราเป็นผู้ปล่อยวางแล้วเราเป็นผู้ปล่อยวางสร้างมันกิเลสมันเกิดขึ้นทุกคน เกิดขึ้นเทิงพระเทิงโยมเทิงพระโล้นหัวเน้นชี้พระหัวโล้นโกนคิ้วแม่นเบิดตราบใดที่หน้าหน้าจิตตังอ่าหน้าหน้าจิตตังคิดบ่คือกันอ่าผู้ใดคิดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นผู้ใดปรารถนาใดก็ได้ไปจั่งซั้นอืมอ่าคิดเอาอ่า
ครับ
เจ็บคอแหมเบากุ้ง
โอ้ยปู่อาจสิเสียงเบาแหน่ครับ
อืม
ช่วงนี้ปู่บ่ค่อยสบายเจ็บคอครับ
อา เจ็บคอจั่งว่าอาคันบ่ลงให้ก็เหลือตน FC ผู้ออกไม่ออกผู้เพิ่นมาเอาเลขเอาเบอร์
ค่ะ เรียกตนแล้วค่ะปุ้ยเดินทางกลับมาค่อนข้างลำบาก
อา อา
FC ก็รอหลาย
เลขอ่าเลขไม่มาด้วยกันหน่อยปู่พระอาจารย์ว่า
ค่ะ
ครับ
บางเที่ยปู่ก็บ่สำบายปู่ก็ไปเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
ปู่ก็เคยบอกคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่า คนดับอยู่ถ้ำลำไย
ค่ะ
อ่า แต่กวางสลากบ่มีเลขดับ
ค่ะ
ปู่ก็เคยย้ำอยู่ตลอด
เจ็ดสองมาแห้งนี่ปู่งวดนี่เป็นจั่งใดครับ
โอ้ยดับดับตายอันแซ่ตรงนี้มันฮาก
นี
หือ
ปู่น่ะ
คือบายจั่งซั้นเนาะบาดเนาะ
่คือสีดับเลขดังเพิ่นน้อค่ะ
ฮะบ่มีฮอดฮาก
คือสีดับเลขดังเพิ่น
มันสิอยู่อยู่บ่ล่ะปู่
บ่มี จักเบิ่งว่านี่ก็สิปีนเจ้าของเจ้าของสิปีนเพิ่น
โอ
เอา
้ ครับ เอาพิจารณากันเบิ่งครับ
บ่ผ่านของปู่
ท้าพิสูจน์อีกแล้วเลขดัง
ถ้าพิสูจน์เลย เลขดังปู่เขมรสิดับอยู่บ่
ดับสนิท เอาเอาท้าพิสูจน์เลยเอา
อ่า ปู่ดับแล้ว72 จ้างบ่มา
ค่ะ โอ้
อืม
2378นี่ ปู่ว่าบ่มานำกัน
โอ
อืม
้
อ่า ปู่ว่าบ่มาดอกคันตามสูตรคำนวณเนาะ
อ๋อค่ะเอา
ครับ
ตามสูตรคำ
ตามสูตรเขาเนาะเขาเอาตามสูตร
เอา เอาตามสูตร FC ผู้ซื้อแล้วก็ดีใจนำอย่ามาเชื่อปู่ครับ
ครับ
บางครั้งมันออกก็มี บางครั้งมันก็หลุดก็มี
ดับส่วนตัวดับตามสูตร
ดับตามสูตรสูตรคำนวณคือดับตามสูตรของปู่นะเลขในตารางปู่ก็ว่าถูกปู่สิบ่เปลี่ยนเลขจนฮอดมื้อมันออก
ครับผม
ค่ะ
อ่า เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลสัญจร
อืมหวยสัญจรนะบ่
อืม
หวยสัญจรแม่น
เพิ่นเอิ้น
ครับผม
อ่าคือหวยสัญจร
ค่ะ
FC แม่นบ่แม่นออกเราต้องเข้าใจหวยสัญจรไปออกอยู่จังหวัดใดอ่าอยู่ไสล่ะ ออกอยู่ไสฮึโอ้จำบ่ได้แล้วล่ะ
ค่ะหนูก็ลืมเห็นคนคอมเมนต์มาอยู่เด้อค่ะ
อ่า มันเป็นหวยสัญจร
ค่ะ
อืม สัญจรมา แต่ว่าก็
อืม
ถ้าหวยสัญจรจั่งซั้นนี่ห้วยเจ็ดเหนียวไม้ค้ำไว้ก็บ่อยู่แล้วเจ็ดกับมันสัญจร
ค่ะ
อืม
เออมาแม่นบ่ค่ะนี่
จั่งใดก็มา
แต่ว่าจักสิเก็ตหยัง
จักสิเจ็ดหยังแต่ว่าคันหลุดเจ็ดสิติดหกโลดจั่งจักสิหกหยัง
ค่ะ
อ๋อ
อืม
อืมเพราะว่าจังหวัดนั้นมันเป็นจังหวัดที่76หรือจั่งใดนี่ล่ะปู่ก็จำบ่ได้
โอ้
อ่ามันเป็น
โอ้ มีที่มาอยู่
76 อ่า มันเป็น
หกเจ็ดเจ็ดหกไปจั่งซี้บ่ปู่
ประมาณนั้นน่ะ ปู่ว่ามัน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 เคยออกอยู่หั้นซ้ำๆกันหลายๆเทื่อนะ
โอ้
ค่ะ
อ๋อ
มันเคยซ้ำๆกันอยู่หั้นหลายๆเทื่อ
ครับ
ตามที่ปู่ตามพิจารณาเบิ่งอืมนี่ล่ะ
อืม
มันมันเป็น76หรือ67นี่ล่ะอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
มันวนวนวนกันอยู่หั้นล่ะ
อืม
ตะตาม
แต่ว่าเลขดังนี่บ่มีฮอดฮากว่าติปู่
อา บ่มีปู่ว่าบ่มีดอก
อืม
ว้ายแม่นบ่น้อสิมาดับ
ดับดับจนบ่มีเยื่อใยเนาะปู
สิดับเลขดังเพิ่นมันแม่นบ่ล่ะปู่บาดนี้
เจ็ดสอง
แต่ว่าดับคู่นี่คือว่าได้อยู่ดอกดับคู่แต่ว่าคันว่าดับเดี่ยวนี่คือสิบ่กล้าดับ
ครับ
อ๋อดับเดียวบ่ค่ะ
ดับเดียวบ่กล้าดับ
อาบ่กล้าดับดอกเพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นโทรมาปู่สามดับไหมจักปู่ว่าบ่มีดอกของปู่บัดออกอีหลี38ปู่ก็ฟันพู้นเนาะ
ครับ เอาตามสูตรตามสูตร
84 พู้นเนาะ
ตามสูตรคือว่าล่ะปู่
อืม
ตามสูตรแนวทางเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามื้อสุดท้ายให้ได้ดีมื้อสุดท้ายเนาะเอาเอา
ค่ะ
เอาครับ
เลขลงไปเพิ่นเบิ่งอ่านั่นน่ะ
ครับผม
เอาตั้งขึ้นบ่พี่น้องว่าให้ตั้งแนวสั่นแนวบ่เห็น
เอา
อืมตั้งหยังล่ะตั้งกล้อง
ตั้งบ่ค่ะตั้งตั้งเอาเส้น
เอาเดี๋ยว
หน่วยบักหมากเข้านี่ล่ะ
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาดีก็ได้ครับ
ฮะ เอาตั้งนี่เด้อ
นี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ตั้งหันไปเลยค่ะ
พูดน่ะ
โอ้ตั้งได้อยู่
เอาครับ
กินหมากช่วยกันเนาะ
นับไป
หมากหลาย
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
ปูเห็นบ่เนาะบัดเนาะ
จัดแจงกล่องกันเด้อ
อ่าบ่เป็นหยังชี้ไปโลด
เอาไทยทำกันหลายช่องครับ เป็นธรรมดา
อืม
เห็นแหน่บ่เห็นแหน่เราก็ตั้งใจเบิ่ง
เอาตั้งคืนให้ละเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่าให้แอด
อืม
ค่อยๆเบิ่งครับผม
ตั้งคืนให้แน่
ไทยทำกันหลายช่อง
พากัน ซูมกล้องเข้าไป ไปแคปกล้องให้กัน
ค่ะ
แคปไว้ FC มิ่นพวกไม่ออกเฮาผู้ชอบก็จัดไป ผู้บ่มักก็ผ่านอืม
ค่ะ
ผู้บ่มักก็ผ่านเอาในใจปู่ปู่ว่านั่นคันตามสูตร
อืม
เป็นเป็นแค่หมึกและปลายปากกาปู่สิบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าเป็นแค่หมึกและปลายปากกาของปู่
ค่ะ
สี่ห้าแปดเก้าปู่ว่าบ่มานำกัน
ครับ
ค่ะ
เลขดังปู่สิดับอยู่บ่สองสามเจ็ดแปดปู่ว่าบ่มานำกัน
ครับ
ตามล็อกของปู่
ครับ
สี่ห้าหกบ่มานำกันเก้าศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกัน
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองไม่มาด้วยกันห้าแปดหนึ่งไม่มาด้วยกันแปดเก้าศูนย์ไม่มาด้วยกัน อ่าแล้วก็
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไม่มาด้วยกัน
ครับ
สามกับสี่ไม่มาด้วยกัน ปูหักไว้เครื่องนึงเอาไว้ตัวมันจะออกนำ
คือ โอ้เพราะว่ามันมันส่งหน่อยๆก็ก็คู่
อ๋อ
อ่าแมนมันหน่อยมันหน่อยกว่า
งวดนะปู่
เพราะว่าคัดไว้มันคัดบ่แล้ว
อ๋อ ครับ
อ่าว่าสิบ่ลงให้ดอก ว่าสิบ่ลงให้คันมาก็เลยเฮ็ดไว้ให้จังนี้
อืม ค่ะ
เฮาก็เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งเด้อ
สิมีดับอีกบ่นี่
บ่มีดอกเอาไปชุดนี้ซะก่อน
ชุดนี้ชุดเดียว
แม่น
ครับผม
อืม
เอาเอาพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปชุดนี้ชุดเดียวซะก่อน
งวดนี้
อืม
ปูดับหน่อยก็ปกติแต่ว่าดับเลขดังบานพี่น้องเอาเป็นจั่งใด
อ่า มันว่ามันสิอยู่บ่
เฮาต้องมาเบิ่งลุ้นกันแล้วเนาะค่ะเนาะ
สิอยู่หรือบ่อยู่ครับพี่น้อง ท่านพระอาจารย์สายเขมิ้นดับเลขดัง
อ่า แต่ว่าปู่ว่าดับก็จักสิอยู่บ่อยู่
เอาสิอยู่บ่อยู่ครับ
แต่ว่าปู่ว่าดับเก้าสี่ปู่ฟันเก้าห้าออกเก้า
ดับ
ผู้ใดมักก็อย่าเสียอกเสียใจเด้อครับ
สี่งวดนี้
ปูเพิ่นกะดับตามสูตร
อ่า ดับตามสูตรดับ
เนาะครับเนาะ
ดับ
ตาม
บ่ว่ากันครับผม
ส่วนตัวนะคะเนาะ
ดับส่วนตัว
ดับส่วนตัว
แต่ว่าออกส่วนตัวก็มี
ครับ
อ่าคันปู่ออกส่วน
ออกส่วนตัวก็มี
อะไรที่ว่าแน่ ก็อาจจะไม่แน่แม่นบ่ปู่
โอ้ยผู้ใดว่าแน่ก็แท้อยู่ทางในพู้นล่
ค่ะ
แม่นครับผม
ะนี่เก่งมาแต่ไสอะ
ค่ะ เอาเอาอัน อันนี้ก็เป็นเบอร์ส่วนตัวของพระอาจารย์เด้อค่ะ พี่น้องคะ
เออ เอา
ตอนนี้ก็
อืม
เฮ็ดเริ่มแล้วเนาะค่ะเนาะไอ้ศาลาเฮา
ใช่ล่ะ เออกำลังให้สร้างเพิ่นจ้างเพิ่น500,000
ครับผม
โอ้จ้างหาแสนเลยบ่ค่ะ
500,000แต่ข้างเทิงเดะ
แต่ข้างบน
อืม อ๋อยกแต่โค้ง
ข้างข้างข้างบนข้างบน500,000
แต่
ยกโค้ง
อ๋อ
หลังคา
มุ่งซื้อๆห้าแสน
แม่นข้างล่างอีก500,000ล้าน
เอา
ค่ะ
อ๋อเป็นล้านหนึ่งพอดี
หนึ่งพอดี
อ๋อ
ครับผม
เอาพี่น้องนี่ละเบอร์พระอาจารย์นะคะติดต่อนะคะ
อืม
ขอเบอร์หมายเลข
ครับ
อืม
บัญชีร่วมทำบุญ
ผู้ใดอยากทำบุญต่อยอดสร้างศาลากับท่านพระอาจารย์สายเขมรครับ
ค่ะ
โทรมาติดต่อ
ขอมา
กับปู่ได้ครับผม
ค่ะ
ขอหมายเลขบัญชีได้
คืองวดบ่นั้นกลับไปกลับมาเนาะเลขเนาะ
ค่ะ
ว่ามื้อนึงจดให้เพิ่นกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่
ค่ะ
พับไปก่อน นี่จดให้เพิ่นกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่เห็นบ่
โอ
นี่ก้ลับไปกลับมาอยู่นี่มื้อสุดท้ายจดให้เพิ่นไปจังซี่นี่มื้อนั้น
ครับ ครับ
มีพวกไม่ออกที่เพิ่นมาที่แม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 ่ซึมบ่ที่เพิ่
ค่ะ
ครับผม
นลุกนะ
แม่นแม่น
ครับผม
จดกลับไปกลับมาจดจังซี่เอาไปซื้อเอาไปเหน็บไปไผหญ้าบ่ซื้อจักคน
เพิ่น
โอ
เออแม่นอยู่เพิ่นออก้ให้เบิ่งอยู่ค่ะมามือหัน
อ่านี่ล่ะ FC มินพวกเราเฮากะเฮาระวังว่า
ครับ
มือมันออกซะ
ครับ
ค่ะ อ๋อเห็นว่ามือออกสิมีพิเศษให้คือกัน
เอาความนั้น มีคือกัน
ครับ เอา
อ๋อเอาสัจจะสิมาติดตามให้
เอาให้ได้ซ้ำนี่ อ่า
มือเลขออกเลยนะคะเนาะ
อ่าพิเศษมีอายุมีพิเศษ
เม็ดพิเศษ
อ่า
เม็ดโป่ง
ครับ
กลับซ้ายกลับขวา
เนาะ
มื้อนี้ทีมงานก็มาตามคำเรียกร้องของ
ค่ะ
FC ครับ
อ่า นั่นล่ะพากันเอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง
เลขที่ไม่มาด้วยกันครับ เอา
แคปหน้าจอพากันไปแคปหน้าจอไว้อืม
ตัวเลขที่บ่น่าลงทุนพี่น้อง
อืมนั่นเบอร์โทรก็มีผู้ที่โทรมาก็โทรผู้บ่โทรมาก็เอาแต่จำเป็นใช้ดุลพินิจ
ครับ
ค่ะ
เบิ่ง
เอาที่สบายใจเนาะปู่
อืมแต่ว่าคันมือแน่ๆมือมันออกรวดที่สิเห็นสิเห็นรวดเลข
ครับ
ออกตัวใดผู้สายเขมรสิปล่อยตัวใด
ค่ะ ค่ะ
ปู่บ่อยากลงคลิปดอกคันปู่ลงคลิปไปน่ะถือโพดเลขอ่ามันถือเลข
ค่ะ
ครับ
ค่ะมันถึกเลข
เอา
ค่ะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ
อ่า
พระอาจารย์เด้อค่ะ
อ่า
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
เออเอา
ให้แฟนคลับทางช่องนะคะ
ถ่าย
ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ
สาธุครับ
เอา เออเอาสาธุเจริญพรเด้อให้พากันเอาไปเป็น
สาธุ
สาธุคร
แนวทางเบิ่งัเอาสาธุสาธุอ่าเจริญพรเจริญพร
บ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมเนาะตัวเลขแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันแล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางของปูเนาะอ่าสำหรับ FC ท่านใดเนาะที่คอมเมนต์มาเนาะว่าให้แอดมาตาม เลขที่ไม่มาด้วยกันให้แน่เนาะแอดก็ได้มาตามให้แล้วเด้อ FC เนาะอ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้สาวลาวกสิพาอ่ากสิลาเนาะ FC ทุกคนไปก่อน ให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี。